ผมจะถามพี่วิทย์ว่า พี่วิทย์ชื่นชอบภาพยนตร์เก่าๆนี่เรื่องอะไรบ้างครับ
ปี เก้าสิบ โอ้โห มันเป็นยุคทองของหนังเลย เป็นยุคอมตะที่สุด ผมเกิดปี หกเก้า
ครับ
เจ็ดสิบ ปี เก้าสิบ นี่คือ ยี่สิบ พอดีเลยวัยรุ่น
โอ้โห
ดูหนังเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าช่วงนั้นก็จะมี คลั่งไคล้มากๆก็อาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์
นั่นไง
แทบจะทุกเรื่อง
ครับ
หนังจีนก็โจเหวินฟะ
อ่า
แล้วช่วงนั้นหนังไทย ก็ไม่ค่อยมี
อ๋อใช่ครับหนังไทยไม่ค่อยมี
ก็มีแต่หนังจีนกับหนังฮอลลีวูด
ครับแล้ว อ่าผมอยากทราบว่า ถ้าถ้าพูดถึงยุค เก้าสิบ พี่วิทย์จะนึกถึงหนังเรื่องอะไรที่พี่วิทย์กล่าวมาของอาโนแล้วก็โจวันฟะ
โอ้ โจบนฟ้าเนี่ยประทับใจที่สุดเลยคือโหดเร็วดี
อ๋อ A Better Tomorrow
อืมโหดเร็วดีโหดเร็วดี
โหเร็วดีครับ
เร็วดีแล้วก็ ถ้าหนัง หนังฮอลลีวูดเนี่ยก็ ช่วงก่อนหน้าที่จะมีก่อนหน้าที่จะจะมารู้จักอาร์โนลด์ชวาร์เซเนเกอร์นี่ก็ดูเรื่องโคแนน
โอ้โคน
โคแนนนี่มันยุคไหนวะ
โอ้โหโคน
แปดศูนย์ป่ะ
แปดเลยพี่แปดแล้ว
แปดศูนย์ใช่ไหมพอเก้าศูนย์เนี่ยมันเริ่ม
ผมน่าจะเป็น
เก้าสิบนี่มันจะเป็นเริ่มแนวยิงถล่มทลายนะ Predator อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับถล่มถล่มป่าแล้ว Predator อะไรประมาณนี้ครับ
เออ แล้วก็อีกคนหนึ่งบรูซวิลลิส
อ๋อบูธลิสนี้
Die Hard
<laughs> ใช่เลยพี่
เอออันนี้อมตะสุด
โอ้แต่ยังไงนะครับท่านที่คลิกเข้ามาดูรายการ Talk About Movie ผมก็ขอฝากผลงานของพี่ชายที่รักของผมนะครับคนนี้อบอุ่นมากทุกวันนี้ก็ยังมีงานเยอะเลยพี่วิทย์เรียกว่าจะมีเวลาได้มาคุยกันนี่ก็โอ้โห ตอนนี้เรื่องอะไรครับ on air อยู่ ละคร
ที่กำลังจะเข้า เจ้าสมิง
เจ้าสมิงนะครับยังไงก็ฝากด้วยทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยังไงก็ขอขอบคุณพี่วิทย์นะครับพี่ชายที่น่ารักของพวกเราครับขอบคุณครับ